ถ้าเกิดการทำงานผิดพลาดในจัดซื้อ ลืมเอา PR ไปเปิด PO เนี่ยมันจะแก้ยังไง จริงๆงานในจัดซื้อเนาะมันเกิดการผิดพลาดเกิดปัญหาตลอดมันก็แก้กันอยู่ประจำประจำตลอดเช่นกัน อย่างในเคสเนี่ยถ้าสมมติว่า เฮ้ยไม่ได้เอา PR ไปเปิดเป็น PO แล้ว ของไม่มีเซิร์ฟให้กับฝ่ายผลิตเลยตอนนี้แล้วเรื่องนี้มันจะแก้ปัญหายังไง วิธีแก้ที่ครูเคยใช้คือ กำหนด ระยะเวลา ในการส่ง PR อย่างเช่น ในวันเนี้ย จะกำหนดการส่ง PR บ่ายสามหมายถึงในทุกๆวันบ่ายสาม ก็จะเปิด PO ให้ทันในตรงนั้นแต่ถ้าเกินก็เอาไปเปิดในวันถัดไปบางทีการเปิด PO มันก็ไม่ใช่ว่าเปิดเลยในในตอนนั้นมันก็อาจจะแค่ทำเรื่องไว้อ๋อขอราคารอราคากลับมามันหมายถึงเอาไปทำเรื่องรอไว้ว่าจะเปิด แต่ว่าอันไหนเปิดได้ก็เปิดเปิดไม่ได้ก็ยังไม่เปิดต้องรอข้อมูลแต่ว่ารับกันณบ่ายสามก็จะแจ้งแบบนี้ไม่เกินบ่ายสามของวันนั้นแล้วจะซื้อเองก็จะมี เค พี ไอ PR ที่ได้รับมาจะเปิดไม่เกินสามสิบวันก็ต้องมีการแจ้งแบบนั้น ที่ระบุมากวันไว้ไม่ไม่ได้ให้มากกว่านี้เออมันมองแล้วอยู่ในช่วงนี้เพราะว่า material บางอย่างมันไม่ใช่ซื้อได้เลยอย่างงานสั่งจ้างสั่งทำเนี่ยบางทีมันรอข้อมูลเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าจะจบเรื่องราคาเนี่ยมันก็เลยต้องเผื่อเวลาว่าอ๋องั้น สามถึงสามสิบวันถึงจะเปิด PO ได้ถ้าเกิดมันอยู่ในเล้งนี้ก็ผ่าน เค พี ไอ ตัวนี้ผ่านก็มีตั้งแบบนั้น เนี่ยที่ครูทำแล้วสมัยก่อนเนาะ มันก็ไม่ได้นานมานะสมัยก่อน ก็ยังใช้สมุด ส่งส่ง PR ก็คือเวลามาส่ง PR หาจัดซื้อเนี่ยคนที่มาส่ง PR ก็ต้องเขียนในสมุดมาว่า คุณส่ง PR เลขที่อะไรมาจัดซื้อก็จะเซ็นรับเพราะบางทีมันมีหลุดระหว่างทางแล้วถ้าเกิดไม่มีไม่มีอะไรมาตรวจสอบว่าได้เอา PR มาส่งแล้วเนาะมันเป็นคำพูดปากเปล่าก็โทษกันไปกันมาก็มีปัญหาทะเลาะกันอีก ตอนนั้นครูให้มีสมุดส่งส่ง PR ก็แต่ละแผนกเขาก็จะมีสมุดส่งให้จัดซื้อ จัดซื้อก็เช็คตรวจอ๋อได้รับ PR ตัวนี้ครบแล้วเวลาใครมาตาม ก็จะได้รู้เลยว่าใครมันหลุดจัดซื้อหลุดหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยแต่ณเดี๋ยวนี้เนาะบริษัทมี โปรแกรมการใช้งาน Enterprise Sourcing Planning เนี่ยพวก แซป พวก Mango พจมานพวกเนี้ยโอ้มันมีชื่อหลายโปรแกรมมากๆตระกูล อี อาร์ พี มันสามารถที่จะดูในระบบได้ไม่ต้องส่งเป็นสมุดเวลาเปิด PR มา PR ได้รับการอนุมัติ คนที่เป็นจัดซื้อมี authorize ในการเข้าดูเนี่ย ก็จะเห็นแล้ว อ๋อ PR พวกนี้อนุมัติ ตอนที่ครูทำนะ ทุกเช้าเลย ครูเป็นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเนี่ย ครูก็จะไปดูแต่ละงานของลูกน้องเนาะ เอ้ย มี PR เกิดขึ้นมาแล้ว ทำไมถึงยังไม่ดึงไปเปิด พี โอ เนี่ย เพราะอะไร ลูกน้องก็จะบอก อ๋อ หนูรอราคานู่นนี่นี่นั่น อะไรเงี้ย เขาก็จะอธิบาย เราก็ต้องคอยสอดส่องดูแลเนาะ เราเป็นผู้นำเนี่ย เราก็ต้องบอกลูกน้องว่า เฮ้ย เธอดูในระบบโปรแกรม ตอนเช้ามาให้ดูเลยนะ มานั่งโต๊ะที่จะเริ่มงานตอนเช้าดูเลยว่ามีอะไรอนุมัติบ้าง แล้วตอนบ่ายโมงที่เข้ามาหลังจากกินข้าวก็มาดูว่ามีอะไรที่จะต้องเอาไปเปิดเป็น พี โอ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ก่อนเลิกงานก็ดูอีกที แต่ถ้าเป็นงานด่วนอย่างเงี้ย เราก็มีคุยกับคนใช้ของอยู่แล้วว่า เฮ้ย ถ้าด่วน เธอมาคุย โทรคุย เฮ้ย อันนี้ด่วน เพราะถ้าไม่โทรมาบอกเงี้ย ฉันก็จะดูตามสเต็ปของฉันที่ฉันแจ้งไป ฉันจะดูตอนเช้า ฉันจะดูตอนบ่ายเงี้ย ดังนั้นก็ต้องคุยกับทีมคนที่ใช้ของเนาะ เฮ้ย ถ้าด่วนเธอกินกลางบอกฉันด้วย เฮ้ย มีด่วน ฉันจะได้แทรกให้ก่อน อันนี้เป็นวิธีลดการทำงานที่ผิดพลาด มันมีหลายความผิดพลาดในจัดซื้อที่เราจะแก้ แต่เนี้ยเป็นหนึ่งวิธีถ้าจะซื้อลืม ที่จะเอา PR ไปเปิด พี โอ วิธีแก้เมื่อกี้ใช้ได้เลย ก็คือกำหนดเวลารับ PR กำหนดเวลาเปิด พี โอ มันใช้ได้ค่ะ ครูขอให้คุณทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆเนาะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ครูขอให้คุณโชคดีเสมอๆจากใจครูธัญญาค่ะ